นายชัยยศ สิริสวัสดิ์ประธานชมรมช่างภาพการเมืองเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชนครั้งที่ 12 ภายใต้ทีมเช็คฟิตคนข่าวฟุตซอลขยับกายห่างไกล NCD ซึ่งเป็นการออกกำลังกายด้วยการเตะฟุตซอลระหว่างทีมชมรมช่างภาพการเมืองกับทีมรวมสื่อมวลชน ทั้งนี้อาชีพช่างภาพสื่อสารมวลชนเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้ได้ข่าวและภาพที่ทันกระแสจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายรวมถึงการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่รับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักตามโภชนาการและสัมผัสมลพิษทางอากาศสิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานความดันโลหิตและโรคไม่ติดต่ออย่าง NCD การแข่งขันฟุตซอลในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเตือนให้เพื่อนสมาชิกชมรมช่างภาพการเมืองและสื่อมวลชนได้ตระหนักถึงการออกกำลังกายเพื่อการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอยังช่วยลดปัจจัยเสี่ยงโรคต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD และการออกกำลังกายร่วมกันยังก่อให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะเพื่อนร่วมวิชาชีพเดียวกันด้วย
ในนามของชมรมช่างภาพการเมืองนะครับ เป็นจุดศูนย์รวมของสื่อมวลชนสายการเมืองนะครับแล้วก็มีจะจัดกิจกรรม สานสัมพันธ์นะฮะอย่างครั้งนี้เราใช้ชื่อว่ากีฬาสานสัมพันธ์สื่อมวลชนครั้งที่ 12 นะครับ โดยมีชื่อธีมงานว่าเช็คฟิตคนข่าวฟุตซอลขยับกายห่างไกล NCDs ณ สนามฟุตบอลซ็อกเกอร์โปรติวานนท์นะครับในครั้งนี้ครับ ก็เป็นการรวมช่างภาพสื่อมวลชนคนทำข่าวจากหลายๆส่วนนะครับเราก็มาแข่งกีฬาร่วมกันนะฮะก็โดยดีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีแล้วก็ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าเราทำข่าวกันเราก็จะห่างการออกกำลังกายนะฮะก็เลยเป็นสิ่งที่ดีคิดว่าและอย่างเราจัดมาทางชมรมช่างภาพการเมืองจัดมาประจำทุกปีนะครับก็ครั้งนี้ครั้งที่ 12 แล้ว ครับ
ครั้งที่12แล้วจะมีครั้งต่อไปไหมคะ
ก็ เราจะจัดแทบทุกปีครับเพราะว่าหนึ่งด้วยเรามีสปอนเซอร์รายใหญ่คือทางสสส.นะครับ ก็จะมา support เรื่องค่าสนามค่าชุดอะไรต่างๆแล้วก็เราได้ความร่วมมือจากน้องๆช่างภาพสื่อมวลชนสายกีฬานะครับจัดทุกปีครับจัดทุกปีจัดทุกปีครับ
นอกจากสร้างความสัมพันธ์แล้วอยากให้ทุกคนได้แบบห่วงใยสุขภาพด้วย
ถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าในที่ผ่านมาเราก็มีคนข่าวเรานะครับที่วูบ ในขณะทำงานขาดการพักผ่อนขาดการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมอย่างเงี้ย ผมเห็นว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราไม่ใช่เฉพาะช่างภาพการเมืองนะครับสื่อทุกองค์กรนะครับก็ควรจะต้องมีกิจกรรมอย่างนี้ครับ